สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคน ผมมิเจคอมเมนต์จากเพจคอมเมนต์แฟนกีฬาต่างชาติ และเว็บไซต์ ความคิดเห็น ดอท คอม สำหรับวันนี้ก็มีเรื่องราวที่น่าสนใจจะมาเล่าให้เพื่อนๆฟังอีกแล้วนะครับ วันนี้จะเป็นประเด็นของคอมเมนต์ชาวลาวและชาวมาเลเซีย หลังจากที่ทีมชาติลาว เอาชนะทีมชาติมาเลเซียไป สองประตูต่อศูนย์ ผ่านเข้าสู่รอบรองชนะเลิศ รายการ AFF U ยี่สิบสาม ปี สองพันยี่สิบสอง เดี๋ยวเรามาดูกันว่าคอมเมนต์ของชาวลาวและชาวมาเลเซีย หลังจากที่ทีมชาติลาว เอาชนะทีมชาติมาเลเซียไป สองประตูต่อศูนย์ ผ่านเข้าสู่รอบรองชนะเลิศ รายการ AFF U ยี่สิบสาม ปี สองพันยี่สิบสอง จะเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับ โดยเราจะเริ่มต้นที่คอมเมนต์ของชาวลาวกันก่อนเลยนะครับ โดยความคิดเห็นท่านแรกกล่าวว่า มันต้องแบบนี้สิ ถึงจะน่าเชียร์หน่อย ถึงแม้ว่าแต่ละลูกจะมีโชคช่วยก็ตาม แต่ก็ชนะ เสียดายลูกสุดท้าย ถ้าหากจ่ายบอลไปทางขวา ก็น่าจะได้ลูกที่สามแน่นอน มุมมองท่านต่อมาครับ สุดยอดเลยทีมชุดนี้ รักษาฟอร์มการเล่นเอาไว้เด้อ บักหำเอ้ย คอมเมนต์ท่านมากล่าวว่า จะเลี้ยงบอลไปข้างหน้าทำไม ไม่ยอมจ่ายบอลให้เพื่อน ไม่งั้นก็จะมีโอกาสได้ สามถึงสี่ ลูกแล้ว ความคิดเห็นท่านต่อมาครับ เห็นผลงานของเขาแล้วหรือยัง ความจริงเป็นสิ่งที่ไม่ตาย ชาวลาวท่านต่อมาแสดงมุมมองเอาไว้ว่า อยากให้ทีวีลาวถ่ายทอดสดการแข่งขันของทีมชาติลาว คอมเมนต์ท่านมาครับ เปลี่ยนโค้ชแล้วรู้สึกดีขึ้นเลย เยี่ยม ความคิดเห็นท่านต่อมากล่าวว่า เพิ่งจะชนะแค่นัดเดียว อย่าห้าวนะไอ้น้อง มุมมองท่านต่อมาครับ ยินดีด้วยนะน้องๆ ทุกคนเก่งมากเลย แต่นัดหน้า ขอให้จ่ายบอลให้กันด้วยนะ กองหน้าอย่าเห็นแก่ตัวหลาย เล่นกันเป็นทีมนะ ชาวลาวท่านต่อมาคอมเมนต์เอาไว้ว่า อาจจะยิงได้ถึงสี่ลูกนะ ถ้าหากจ่ายบอล ความคิดเห็นท่านต่อมาครับ ขอชื่นชมนักกีฬาและทีมงานสตาฟโค้ชทุกคน ยกเว้น จุดๆๆ มุมมองท่านต่อมากล่าวว่า วันนี้สุดยอดเลย เกมการเล่นพัฒนาขึ้นอย่างมาก รักษามาตรฐานเอาไว้นะ เหล่าสู้ๆ คอมเมนต์ท่านมาครับ ฉันรู้สึกชื่นชมเบอร์ สิบสาม แบ็คขวา เพราะว่าพวกเขาเปิดเกมรุกทางปีกซ้ายมากที่สุด ชาวลาวท่านต่อมาแสดงความคิดเห็นเอาไว้ว่า ต้องแบบนี้สิ ทีมชาติลาว มุมมองท่านต่อมาครับ มอบรางวัลให้เยอะๆเลย เพื่อเป็นกำลังใจให้กับนักกีฬา ขอชื่นชมนะ คอมเมนต์ท่านมากล่าวว่า ถ้าหากใจกว้างสักหน่อย ก็อาจจะได้สามลูกขึ้นไป ความคิดเห็นท่านต่อมาครับ แบบนี้สิถึงจะน่าเชียร์ ชาวลาวท่านต่อมาแสดงมุมมองเอาไว้ว่า ยินดีด้วยนะ ได้โปรดรักษามาตรฐานการเล่นแบบนี้เอาไว้นะ และคอมเมนต์ของชาวลาวท่านสุดท้ายครับ สุดยอดมาก แต่ต้องเตรียมความพร้อมในนัดถัดไป ต้องมีพละกำลังและเทคนิคการเล่นให้มากกว่านี้ เพราะเห็นในช่วงท้ายเกม ทีมของพวกเราหมดแรง การต่อบอลในแดนกลางเกือบจะไม่มีเลย แต่อย่างไรก็ตาม ขอให้ทีมของพวกเราสู้ๆในนัดถัดไป เพื่อประเทศชาติและประชาชนที่เพิ่มความเชื่อมั่น และความไว้วางใจให้แก่พวกท่าน เหล่าสู้ๆ ต่อมาเรามาดูคอมเมนต์ของชาวมาเลเซีย หลังจากที่ทีมชาติลาวเอาชนะทีมชาติมาเลเซียไป สองประตูต่อศูนย์ ผ่านเข้าสู่รอบรองชนะเลิศ รายการ AFF U ยี่สิบสาม ปี สองพันยี่สิบสอง กันบ้างนะครับ โดยความคิดเห็นท่านแรกกล่าวว่า ก็บอกแล้วไงว่าให้ถอนตัว เนื่องมาจากเหตุผลเกี่ยวกับโควิด แต่ก็ยังคงดื้อด้าน คาดหวังว่าจะสามารถเล่นได้ เนื่องจากมีแค่ทีมลาวทีมเดียวในกลุ่ม แต่สุดท้ายแล้วก็แห้งเหี่ยว ฟุตบอลทีมชาติดูไร้จุดหมาย ติมอร์เลสเตได้ผ่านเข้าสู่รอบรองชนะเลิศ และตอนนี้เราก็ผ่านเข้ารอบไปด้วยเช่นกัน ส่วนทีมที่ยังมีโอกาสผ่านเข้าสู่รอบรองชนะเลิศ คือกัมพูชา เวียดนาม และไทย ลองนึกภาพดูสิว่า ถ้าหากต้องแข่งขันกับสองทีมที่ถอนตัวไปก่อนหน้านี้ มันจะเป็นยังไง มุมมองท่านต่อมาครับ สมาคมฟุตบอลมาเลเซีย ผมต้องการให้ส่งเอกสารการสอบสวน วางเอาไว้บนโต๊ะทำงานของผมพรุ่งนี้เช้า คอมเมนต์ท่านมากล่าวว่า เชื้อชาติของพวกเรานั้นแตกต่างจากชาติอื่นๆในอาเซียน ลาว เวียดนาม เมียนมา ไทย กัมพูชา และอินโดนีเซีย นักเตะของพวกเขามีขาเหมือนกับแมลงสาบ เคลื่อนที่ได้อย่างรวดเร็ว ซึ่งแตกต่างจากนักเตะของพวกเราที่เชื่องช้าและหนักตูด ความคิดเห็นท่านต่อมาครับ ความจริงก็คือว่า ฟุตบอลของพวกเรากำลังล้าหลัง ภายใต้การบริหารของนายกสมาคมฟุตบอลคนปัจจุบัน ชาวมาเลเซียท่านต่อมาแสดงมุมมองเอาไว้ว่า ทีมเซลาตัน ดึงตัวนักเตะกลับมาให้หมด ทีมชาติมาเลเซียกลายเป็นแค่แมวมาลายู และทีมไม้ประดับในการแข่งขันไปแล้ว คอมเมนต์ท่านมาครับ ปี สองพันยี่สิบสอง กลายเป็นประวัติศาสตร์ของทีมชาติลาวและทีมชาติติมอร์เลสเต ที่สามารถผ่านเข้าสู่รอบรองชนะเลิศได้ เกิดอะไรขึ้นกับทีมชาติมาเลเซีย โชคดีนะที่อินโดนีเซียและเมียนมาถอนตัวไป ถ้าไม่อย่างนั้น ทีมมาเลเซียก็จะกลายเป็นแค่ทีมกากๆ ช่างน่าอับอาย ความคิดเห็นท่านต่อมากล่าวว่า โค้ชลาวคงจะช็อกกับชัยชนะเหนือทีมชาติมาเลเซีย มุมมองท่านต่อมาครับ ใครบ้างเหมาะสมที่จะแทนตำแหน่งของดาโตฮามิดิน ในวงเล็บนายกสมาคมฟุตบอลมาเลเซีย ชาวมาเลเซียท่านต่อมาคอมเมนต์เอาไว้ว่า ได้โปรด standby รอเอาไว้นะ พวกเรากำลังจะไปชันสูตรพลิกศพ ความคิดเห็นท่านต่อมาครับ โอเค อีกสองปี ติมอร์เลสเตก็คงจะสามารถเอาชนะพวกเราได้ ตราบใดที่สมาคมฟุตบอลมาเลเซียยังคงอยู่ มุมมองท่านต่อมากล่าวว่า ขอแสดงความยินดีกับเสือมาลายู กับความพ่ายแพ้ต่อไปในอนาคต ไม่ชนะ และแพ้ตลอดกาล คอมเมนต์ท่านมาครับ ขอแสดงความยินดีกับทีมชาติลาว คุณได้พิสูจน์ให้เห็นแล้วว่า ทีมชาติมาเลเซียไม่คู่ควรกับชัยชนะ แล้วก็พิสูจน์ว่าทีมชาติของพวกเรากำลังแย่มากในตอนนี้ ตายอนาถรอเวลาสูญสลาย ชาวมาเลเซียท่านต่อมาแสดงความคิดเห็นว่า สมาคมฟุตบอลมาเลเซีย ยอมเสียศักดิ์ศรีของฟุตบอลมาเลเซียเพื่อประโยชน์ส่วนตัว มุมมองท่านต่อมาครับ ขอแสดงความยินดีกับทีมโรงเรียนมัธยมศึกษาตอนต้นของประเทศมาเลเซียด้วยนะ คอมเมนต์ท่านมากล่าวว่า มาเลเซียถอนตัวเนื่องจากเหตุผลเกี่ยวกับโควิดน่าจะดีกว่านะ ความคิดเห็นท่านต่อมาครับ สมาคมฟุตบอลไม่รู้สึกผิดต่อความอับอายของมาเลเซียบ้างหรอ และมุมมองของชาวมาเลเซียท่านสุดท้ายกล่าวว่า ทีมชาติมาเลเซียชุด ยู ยี่สิบสาม ชุดนี้ ได้คะแนน สามเต็มสิบ เล่นโดยไม่ใช้สมอง เป็นทีมที่แย่ที่สุดเท่าที่เคยมีมาเลย การส่งบอลไม่ผ่าน First Touch ไม่ผ่าน ความสามารถเฉพาะตัวไม่ผ่าน ความนิ่งไม่ผ่าน สปิริตไม่ผ่าน เป็นทีมที่น่าอับอายที่สุด ขอโทษนะที่ต้องพูดแบบนี้ นี่คือความคิดเห็นเพียงบางส่วนที่นำมาฝากเพื่อนๆเท่านั้น ไม่สามารถเหมารวมว่าเป็นความคิดเห็นของคนทั้งประเทศได้นำมาฝากเพื่อให้เห็นถึงทัศนคติของชาวต่างชาติ และเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ได้โปรดใช้สติและวิจารณญาณในการรับชมรับฟังด้วยนะครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับคอมเมนต์ของชาวลาวและชาวมาเลเซีย หลังจากที่ทีมชาติลาวเอาชนะทีมชาติมาเลเซียไป สองประตูต่อศูนย์ ผ่านเข้าสู่รอบรองชนะเลิศ รายการ AFF U ยี่สิบสาม ปี สองพันยี่สิบสอง หากเพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับประเด็นนี้ เชิญคอมเมนต์ไว้ที่ใต้วิดีโอด้านล่างได้เลยนะครับ บางภาษาอาจจะใช้โปรแกรมอัตโนมัติในการแปลภาษา หากผิดพลาดประการใด ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย ถ้าหากชื่นชอบได้โปรดกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดปุ่มกระดิ่งให้ด้วยนะครับ ผมวิเจคอมเมนต์ จากเพจคอมเมนต์แฟนกีฬาต่างชาติ และเว็บไซต์ ความคิดเห็น ดอท คอม สำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ บ